ใหม่ล่าสุดจาก code3 12+ Pro Speaker Series ไฟฉุกเฉินอัจฉริยะพร้อมลำโพงในตัว พร้อมดีไซน์ที่บางและล้ำสมัย โมดูล LED 2 สีที่เป็นได้ทั้งสีแดงน้ำเงิน และสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำเงินล้วนทั้งคันได้ในตัวเดียวกัน ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ด้วยระบบ c3dna ของ code3 ที่ทำให้ควบคุมสีและการกระพริบของไฟฉุกเฉินได้ทั้งคัน และสามารถโปรแกรมได้ตามสั่งผ่านคอมพิวเตอร์ นอกจากนั้นยังมีไฟรุ่นใหม่จาก code3 MR24 Quad Pulse ไฟรอบคัน 4 สีที่เป็นได้ทั้งสีแดง น้ำเงิน ขาว และเหลืองในดวงเดียวกัน แพทเทิร์นไฟสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามคำสั่งและการโปรแกรมที่เราตั้งไว้ อีกทั้งยังมีระบบอัจฉริยะที่เชื่อมเข้ากับตัวรถเพื่อความสะดวกในการใช้งานมากขึ้น อาทิเช่น การเข้าโหมด Smooth DVI เมื่อใส่เบรกมือ ไฟ take down แสงสีขาวเพื่อส่องสว่างด้านหน้า การเชื่อมต่อกับสัญญาณฉุกเฉินของตัวรถ การเปิดไฟหรี่พร้อมไฟกระจังหน้า ไฟเลี้ยวพร้อมไฟจราจรทั้งไฟเลี้ยวซ้าย และเลี้ยวขวา สามารถเปลี่ยนเสียงไซเรนจากพวงมาลัยได้โดยการทุบไปที่แตร การกดเสียงฮอร์นแทนแตรพร้อมไฟไล่ ไฟข้ามแยกจะทำงานเป็นเวลา 8 วินาทีหลังจากกดปุ่ม ทำให้คนขับไม่จำเป็นจะต้องไปกดปิดเพื่อให้มีสมาธิในการข้ามแยก และทั้งหมดนี่คือระบบไฟฉุกเฉินอัจฉริยะของทาง code3 ด้วยราคาที่ย่อมเยาและความยืดหยุ่นในการใช้งาน เหมาะกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะขึ้นกับภาครัฐ หรือใช้งานในภาคเอกชนเองก็ตาม หากสนใจสามารถติดต่อกับผู้ตัวแทนจำหน่ายได้ที่บริษัท Poolpan Patana จำกัด